สวัสดีพี่น้องครับ จี่หนัง จี่หนัง มา มา พระเอกเอ้า พระเอกต้นครับ มื้อนี้ครับ จารย์หลอยจี่หนังครับพี่น้องครับ จี่หนัง จี่หนังเนี่ย พระเอกต้นถ่ายคลิปด้วยนะครับ นี่ มาแล้ว มาแล้ว สำบายดีครับ
สวัสดีครับ
มา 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 อาจารย์นักดนตรีมาเด้อ จี่หนัง จี่หนัง อีพ่อแหลมบ่ออกมาเลยติ
ยังเฮ็ดหยังพู้น นั่น เอิ้นอยู่ในพุ่นน่ะ
ยายจื้นเด้
ยังบ่นะ
จี่หนัง จี่หนังว่าซั่น นี่ครับพี่น้องครับ หนังจารย์หลอยเอามา ว่าแต่คิดพ้อ เอาไว้จารย์นักดนตรีมันจี่นำ มาเด้อ มาเด้อ
หนัง
หนังควายบ้านเฮา
หนังควาย
ครับ หนังควายเลย
ส่วนมากเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็จี่แต่หนังควาย
เฮ็ดเป็นมัด แม่น เฮ็ดเป็นมัด
ครับ หนังงัวมันบาง
หนังงัวมันจี่บ่ค่อยอันนี้ได้ มันบาง
มันบางครับ
แต่ก็หนังควายนี่มันทุบได้เด้
จี่แล้วก็แหมๆ
แม่นครับ
พี่น้องครับ
จี่แล้วมาทุบกินกับข้าวบัดนี้ โอ้ย แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอย่าให้มันเย็นเด้
แม่นครับ มันเย็นมันเสียนี่ตัว
สิได้อมเอา
มันสิได้อมเอา
อีหลีเด้อครับพี่น้อง คันมันเย็นน่ะได้อมเอาเลยล่ะครับ
แม่น แม่น แม่นครับ
แต่ว่าคันทุบใหม่ๆนี่ โอ้ย ยำนึบนับนึบนับ
แซ่บ จี่หนังรอบดึกครับพี่น้องครับ
พี่น้องหลายคนก็สิ
ใช่ล่ะ พระเอกมาแล้วบ่ พระเอกล่ะ โอ้ พระเอกมาแล้ว มา มา พระเอกมา
หาแนวกางเต็นท์มาเต็นท์หมางเต็นท์หักไหม
เอ้า ยังอ่ะ ยังเต็นท์หักยัง
กำลังสิเต็นท์กางเต็นท์ทางอ้ายแล้ว
ติ กางไว้นอนนำกันเฮา คนละเต็นท์เด้
บ่แม่น นอนนำเราเห็นดากเจ้าแล้ว
โอ้ หาแดกดาก
หาแดกดาก
อ่านกินดากกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้กินอันนี้ก่อน จารย์บูด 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 กุ๊กกู จี่หนัง จี่หนังพอ
หนังมันยังคือเป็นตะแกรงซะนี่
บ่แม่นอันนั้นไม่ตัวนั้น จารย์เชฟบูด จี่หนังในนี้เจ้าบ่กินบ่จี่หนังเนี่ย มา มา มา
บ่สิมากินหนังนี่แหละ
นี่แหละ หาปั้นข้าวฮ้อนๆมากินครับ
เจ้าจะบ่มากิน
มา มา จารย์เชฟบูดมา ข่อยกำลังจี่หนังเนี่ย ฮะ
เจ้ามากินดากไม่อร่อย
หลายเส้นอยู่ หลายเส้นอยู่พอ นี่เด้
ขาวๆเนาะ
นี่เด้ นี่มาทุบเอาเลยนี่ เนี่ย มาทุบเอา มาทุบเอาพ่อเอ้ย
เจ้ามาแต่ไหน มาจากบ้านเจ้า
เอามาแต่บ้านนั่นแหละ ผมอันไปแจกของน้ำท่วมมาเนี่ย ไปเลยเห็นวางโคโลอยู่ โอ้ย ลืมเอาหนังลงตัวนี้สนอก วางโคโลซะนะ มา สิซ้อมแล้วติ เอา เอา เอาสั่น เดี๋ยวสิจี่ไปโยนให้ดอก จ้า จ้า มีหลายเส้นอยู่พ่อเนี่ย เอเล่พ่อเอ้ย
จี่หนังต้องจี่ให้ใหม่ๆเด้อครับ
แม่นครับ
ดำๆเลย
มันจังทุบง่าย
ต้องจูให้มันดำปื้อเด้อครับพี่น้องครับ
นี่
ผู้ใดเคยกินแน่ครับ ผู้ใดเคยกินแน่
ฟังเอิ้น ฟังเด้อ เขาเจ้าเอิ้นชื่อแล้วเด้อ นี่ชื่อพระเอกต้นบ่ฟ้าวแล่นเด้อ เนี่ย เอาเข้าเทื่อละปื๊ดพุ้นน่ะ ควันอูดที่พี่น้องเอ้ย ฟืนโดนนี่บ่ใส่ดอก มันใหญ่โพด นี่ ปกติ
ได้มองตุ้ม
นี่ นี่ นี่
นี่บ่
แม่นครับ
นี่บ่
สันผ้าทุบเลย แซ่บเด้อจารย์ เดี๋ยวก็สิทุบไปซิมเบิ่งจักเส้นก่อน ยายจืดแล้วว่าสิอมเหรียญแล้วว่ะ คือนั่นออกมาแต่ปุ่น จีหนังพี่น้องจีหนังครับ ให้มันใหม่ๆว่าซั่นพระเอกต้นแล้ววะ
จังหนีจังหนี
จังหนีจีหนัง
จี้หนัง โอ้หน้าหนาวนี่จี้หนังจี้เขาจี้เนาะครับพี่น้องครับ
แมนครับแมนครับ นี่มาละบ่มาละบ่มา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 
มาแล้วมาแล้วครับ
มาถ่ายคลิปจีหนังสู่พี่น้องเบิ่งได้หน่อยเร็วๆช่องพ่อแหลมน่ะ
ผมไปพ่อบอกโดนผมก็เลยยางมาก่อน
โอ้เพิ่นมีขากล้องเพิ่นแล้วบ่ได้กดยากละบาดนี่สบายเลยบาดนี่บ่มีเคลื่อนไปไสละบาดนี่พ่อเอ๋ย
เอาไอ้พ่อ
มาได้ละตอนนึงสิทุบให้นี่
ว่าป่านนี้สิโทรมา
บ่ เดี๋ยวถามมันครับ
ก็เลยรออยู่
ป๋ายืนสิโทรมาบ่
บ้านเห็นอยู่ ป่านนี้มันจะเมาน้ำมา
นี่
ทุกคนบอกครับไป
ว่าสิ ยายจืนก็ว่าสิมากินน้ำซะเด้พ่อ เพิ่นสิออกมาบ่นี่ซะเด้จี้ไปทาแล้วเด้อ4-5 เซนแล้วเด้นี่ เอาทุบต่อบัดนี่
ตอนนี้กำลังอ่อนๆเนาะพ่อกำลังหยังเลย
ใช่ล่ะ ไปไหนเอามายำแล้วได้การบ่ นวดดีบ่ข้าวเหนียวมาปั้นใส่
ปั่นไก่
ครับครับ <laughs> เอาใช่ล่ะเบิดละบ่ตอนนั้น <laughs> ยำบ่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไหน
ยำบ่แหลก
อีพ่อแหลมไปอาลาดแล้วยำตอนนึงว่าหั่นมาขอสิทุบตัวนี้ตัวบัดนี่
ผมได้อมเอาได้นี่มาผมจับให้มา
เอา บ่เดี๋ยวแป๊บนึงเพียงเพิ่นกำลังมาอ้าวเรียบร้อยบาดนี่มาพะยายนุ้ย <laughs> กินบ่แม่กินบ่เนี่ยไอ้การมายำได้บ่โอ้ย
โอ้อมไว้เบิดคืนก็บ่เปีย
จกเข้ามาจากบ้านไหนหัวหน้า
อมไว้เบิดคืนก็บ่เปีย
ไม่ใช่พวง
ยำป้อนแน่มากว่า
พ่อใหญ่แหลมอมไปใส่แล้วว่าหันพ่อไปยังไหนยำได้บ่ได้เนี่ย <laughs> มาเอาข้าวเหนียวมาเฮาบัดนี้ ปั่นจะค่ำก่อน จีหนังสี่เส้นจงไว้หันอยู่หันเด้อหอยอยู่หันเด้อ หอยไว้หันเด้อ มาสิบ่คาบเล่นบ่ หอยไว้หันประมาณ5-6 เส้นนี่ละ เจ็บกาม <laughs> เจ็บกามละ
สามเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้สักเนี่ยไอ้พวกมันตรงๆเป็นยังว่ามันเฉียงมันสิ
แข็งขนาดเลย มา
บ่ได้บอกแน่ ว่ามันตรงบ่
นี่ประเดี๋ยวอยู่เลย
นำมึงดู
พับจังไหน พับจังไหนเอาพาไปเพิ่งกันไหนกู้เพิ่งกันน่ะ
มายำหนังยำหนัง ยำหนัง
จะทำเนี่ยมาดิล่ะ บ่ ฟังทางนี้เห็นบ่ฟังเฉียงมันสิ
ปลาแดกบ่นั่น
นี่อันนี้กับพับเฉียงนี่
โอ้ขากเลย เอาบิดบิดนะ
เอาเฉียงมา
บิดได้ป่ะ
เออให้มันเฉียงอันนี้เฉียงอันนี้พับลงพับตัวนี้พับ
จีหนังรอบเด็กพี่น้องเอ้ย เอา
กันเงี้ยเข้าไป
บิดเอา
ขอบคุณค่ะอู้คำเดียวอีหลี
ยำบางก้อนยำได้ป่ะ <laughs>
ครับโย
โอเคเลยแหละ
งำได้ป่ะนั่น ผู้เรานั่น
นี่ได้บ่นี่บ่ได้เยอะ
โอ้มีหอดเจียวจำพ่อ โอ้ยายจืนไปใส่หนอ เราจะกินน้ำอยู่ได้ยายจืนอ่ะ
มันยำเลย
จานนิน จีหนัง เป็นไง อืม อืม
ก็แล้วยำไปเยอะ
ตอนเดียวกับบ่เบิด ใส่เขาหลายๆ กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด ให้มันอุ่นท้อง จำไปแหลกเบ้าเอกไม่ต้อง ตอนเดียวกินว่าเบิด จงกันไปแล้วท่าน จำพอจำ เสียซ้อมจุดเด็กก็เลยมาอุ่นท้องกันก่อนพี่น้องครับ จีหนัง จีพ่อแหลมเห็นว่าท่าน หายพระเอกต้นไปนั่มว่ายายจืนบ่เห็นมานะ เบิ่นยายจืนมานะ ให้เขามาอีกนะลูกพี่ต้องเสียบ จีหนังมันอูดบนเขาให้ข้อว่าไง
ควันดีนะวะ
มาจากมา มาจากมาดูหนั
หนังอะไร
งวัวหนังควายนี่แหละ
โอ้ไม่เอา
ทำไมน่ะ
ผมไม่กินควาย
นี่กินหนังสร้างมาหนังสร้าง
ผมไม่กินควาย
<laughs> กินได้ยังก็ วาย ว่าแล้วมากินมาไปแล้ว
ว้าวหมาจอกันเหรอ
มาจอกมาจอก โอ้ยจำแก้วแซ่บไร
เนี่ยบักเขือ เดี๋ยว
บ่เข้ากัน บ่เข้ากันบ่ปะเขือ ตุ้ยตุ้ยตุ้ย เต้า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  เต้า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 
มันแปลว่าหยังโต้โต้ทางหูบ่
ต้องถามพี่พ่อ
อ้าว แปลว่าหยังพ่อแปลว่าหยังหูบ่
กองเพี้ยน
ว่าไปเลย เด้อ
เตอ เตอที่หน้ามันหมานมื้อนี้เตอก็เตอ
เพิ่นมาได้ปะเนี่ย
มันหมานเด้เตอเตอ ว้าโอ้ย
เออ
ใจเย็น
อีแม่บ่หมานอีพ่อหมานผู้เดียว
โอ้ยอย่าว่าตัว
มันเตื้อเตื้อออกมันหมานเนี่ย
ขันไม่ได้ยินเสียงเต้าเต้าเนี่ย
สองมือก่อนบ่ได้ยินเลยคำว่าเตื้อเตื้อ
<laughs>
แกงพอแล้วได้บ่เนี่ย
อายหมูเนาะ
น่ามันเลเซอร์แล้วมันนี่สุดยอดเลย บะแดกรัตนะ
ดีตัวเนาะ
ดีดีพ่อเดียว
เอา ว่ามันประเด็น ตับตัวรถ
เดี๋ยวตอนหนังเต้นรองรถ เอาไปน้องครับขออนุญาตบาทคำ นะครับเบิดแล้วสิไปจีเจ้าหน่อยก่อนนะครับ แซ่บแซ่บอาจารย์นี่พอแล้วว่าเขาท่าอยู่ว่านะครับจีหนังรอบดึกหลังจากแมวล่าแล้วพี่น้องครับเอ้าเขาจะได้ว่ากันครับพี่น้อง อย่าลืมเลยพี่น้องเด้อมืออื่นเด้อนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับ2 มื้อนะครับ56นะครับทักเข้าไปหาบอสโจหรือว่าทักเข้าไปเพจสาวหน่อย บัตรราคา149 บาทหรือจะเหมาเลยก็ได้ นะครับ279 บาท นะครับ4 มื้อนะครับพี่น้องครับเอ้าคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละ เอาซ้ำนี่ละพระเอกเอกซ้ำนั่นก็กินบ่เบิดดอก
เดี๋ยวเขาเลยสามคำสี่คำเลย
จวดจวดพี่น้องจวด